สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกับเอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ฟุตบอลในลีกกลับมาลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ Friday Night ผมเลือกเกมบุนเดสลีกานะครับจะเล่นกันในช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับโบคุมนะครับก็จะเล่นกันเป็นนัดที่ ยี่สิบหก ของทั้งสองทีมในซีซั่นนี้นะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงฝากไว้เหมือนเดิมนะครับคอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลหรือว่าใครอยากจะเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลแบบ วี พี สามารถแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับมีนักวิเคราะห์กูรูวิเคราะห์กันมากมายนะครับใครอยากจะเข้ามาลุ้นสนุกเชียร์มามากับเอกอ่าไปกับเอกม้าขาวแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบ วี พี นะครับรวมไปถึงติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ฝากคอบอลไปด้วยนะครับอันดับตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าเยอะนะครับรั้งอันดับที่หกก่อนแข่งมีอยู่สี่สิบแต้มดูจากแต้มเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตยังไล่ล่าพื้นที่ top four ได้สบายนะครับมีแต้มตามหลังอันดับสี่อย่างไฟบวกแค่หกแต้มโปรแกรมก็ยังเหลืออีกเยอะส่วนโบคุมเองอยู่ในโซนท้ายๆนะครับอันดับที่สิบสี่ของตารางก็สุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นเหมือนกันฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเบรก FIFA Day แฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าการเบรก FIFA Day อาจจะเป็นผลดีกับแฟรงก์เฟิร์ตตรงที่ ได้เบรกโมเมนตัมที่มันแย่ๆไปกลับมาวันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเน้นเต็มที่เพื่อตำแหน่งพื้นที่ top four นะครับส่วนโบคุม ก่อนจะเบรกทีมชาติในฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะครับชนะอาเบไลป์ซิกหนึ่งประตูต่อศูนย์เจอกันเกมแรกที่บ้านของโบคุมนะครับโบคุมก็ชนะไป สามศูนย์ แต่ว่าเล่นที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตก็ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่ต้องเน้นแต้มด้วยกันทั้งคู่นะครับอย่างที่เรียนไปแฟรงก์เฟิร์ตต้องการสามแต้มเพื่อ top four ส่วนโบคุมก็ต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีตาย โบคุมเนี่ยเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับห้าเกมหลังแพ้ไปถึงสี่ชนะแค่เกมเดียวนะครับมาวันนี้ด้วยสภาพความพร้อมนักเตะก็ต้องมองไปที่ทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแนวรุกมีทางด้าน มัวนี่มีทางด้านราเฟลบอเล่มีเกอร์เซ่นะครับจีบิลโซ ก็รวมไปถึงเซบาสเตียนโลเด้นะครับแนวรับมีฮาเซเบะมีทางด้าน เอนดิก้าแล้วก็ยากิชประตูเป็นเควินแทรปนะครับดูแล้วชื่อชั้นฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่า ช่วงเบรก FIFA Day นี่เป็นเป็นช่วงเบรกฟอร์มแย่ๆของแฟรงก์เฟิร์ตไว้ผมมองว่าวันนี้แฟรงก์เฟิร์ตสุดท้ายแล้วนะครับการเล่นในบ้านแล้วก็ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะไล่ล่าพื้นที่ top four น่าจะไล่บี้ไล่เบียดเอาชนะโบคุมนะครับอาจจะเป็นเกมที่ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดการเล่นในบ้านขุมกำลังชุดนี้ของทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่มีตัวเก่าอย่างเกอร์เซ่คอยบัญชาการเกมแล้วก็มีบอเร่กับทางด้านโมนี่เป็นตัวจบสกอร์วันนี้ผมเชื่อว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะทำได้ครับน่าจะชนะโบคุมไปได้ในท้ายที่สุดนะครับให้แฟนๆลุ้นไปที่ลูกที่สองนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ฝากไว้ผมให้เชียร์ไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบิร์นลี่ครับวันนี้ จะเปิดเทิร์ฟมัวเจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับเบอร์ลี่ก็เป็นจ่าฝูงต้องการ สาม แต้มเพื่อที่จะการันตีคว้าแชมป์ให้เร็วที่สุดส่วนซันเดอร์แลนด์ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับรั้งอันดับที่ สิบ ของตารางวันนี้เบอร์ลี่ต้องการ หนึ่ง ประตูต้องการเก็บ สาม แต้มเป็นอย่างน้อยแล้วก็ลูกทีมของแวงซองกอมปานีพอเล่นในบ้านที่เทิร์ฟมัวบอลค่อนข้างเคี่ยวครับชัวร์วันนี้เบอร์ลี่น่าจะยิงประตูทางด้านซันเดอร์แลนด์ได้อย่างแย่ๆมี หนึ่ง สกอร์แน่ให้แฟนๆลุ้นไปที่ลูกที่ สอง เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คอบอลที่เชียร์กันใน Friday Night วันศุกร์ครับฝากไว้ที่แฟรงก์เฟิร์ตกับทางด้านเบอร์ลี่ครับวันนี้ใครลุ้นใครเชียร์ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า เข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบ วี ไอ พี นะครับอย่าลืมแอดไลน์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ